7ฝีพายและเรือ12ฝีพายในรอบรองครับนะครับประเภทก2ก็มีแม่แหกโค้งจะแม่แหกโค้งกับแม่มณี
เจอกับแม่มณี
แล้วก็ สิงห์ 200 กับธิดาสาคร
บาง 200 ถูกต้อง
แล้วก็ประเภทก
เบญจพร
กำนันเบญจพร
เจอกระจกเพชร
แล้วก็เพชรประสบโชค
ประสบ เจอกับ
เพชรจรัสแสง
ถูกต้อง
แล้วก็จะเป็นเรือ12ฝีพายขอ นะครับกระเบนพงจะเจอกับสิริชัยนาวา
พอพวกเกเจอกับโปรโมฟาร์ม
นะครับ แล้วก็พอพ่อเกต โตมาฟาร์มแล้วก็จะเป็น12ประเภทก แม่ออบูมาจะเจอกับเทพธิดาสายชน และเทพศักดาจะเจอกับรองสมุทรแล้วก็จะกลับสายน้ำนะครับกลับสายน้ำพอจบจากตรงนี้แล้วเราก็จะพักประเภทเรือยาวไว้เพื่อให้โลกกระทะกับ มวยทะเลครับเพื่อให้โลกกระทะกับมวยทะเล นะครับ ก็เหลือประมาณ20คู่นะครับ
ครับรถทะเบียนผอพึ่งกไก่6812ครับ นะครับเจ้าของรถทะเบียนผอพึ่งกไก่68